ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา สำนักสื่อสารองค์กรได้จัดปรับเปลี่ยนแนวทางการประชาสัมพันธ์ โดยใช้การสื่อสารเพื่อเป็นเครื่องมือหลักในการยกระดับดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index หรือ ซี พี ไอ ไปสู่เป้าหมาย โดยการดำเนินงาน สี่ ด้านที่เป็นกลไกสำคัญ การเฝ้าติดตามเสียงผู้คนบนโลกออนไลน์ Social Media Monitoring and Social Listening โดยใช้ระบบ เอ ไอ เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวของข่าวสารและความคิดเห็นของผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งในและต่างประเทศ ผ่านฐานข้อมูล Big Data และจัดทำเป็นรายงานผลแบบรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนการสื่อสาร การจัดทำเนื้อหาและวางประเด็นการสื่อสาร Content Creation โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ Influencer ผู้นำความคิด เพื่อจัดทำข่าว บทความ สื่อประชาสัมพันธ์ อินโฟกราฟิก ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยเชื่อมโยงข้อมูลจากภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาสังคม เพื่อนำเสนอเกี่ยวกับความก้าวหน้าของการต่อต้านการทุจริตของประเทศไทย การเผยแพร่ข้อมูลยังกลุ่มเป้าหมายทั้งไทยและต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอ โดยมุ่งเน้นการส่งข้อมูลไปถึงกลุ่มที่มีส่วนในการให้ข้อมูล และกลุ่มผู้จัดทำการสำรวจแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประเมินดัชนี ซี พี ไอ ทั้งสื่อในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงสื่อออนไลน์ ภารกิจด้าน Contact Directory รวบรวมทำเนียบข้อมูลติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงเนื้อหาความก้าวหน้าการต่อต้านการทุจริตของประเทศไทย เพื่อประโยชน์ในการเผยแพร่ข้อมูลต่อไปในอนาคต สำนักสื่อสารองค์กรเชื่อว่าแนวทางการดำเนินงานทั้ง สี่ กระบวนงานจะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ความโปร่งใสของประเทศไทยในมุมมองของประชาคมโลก และจะส่งผลในการยกระดับดัชนี ซี พี ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ